ใครที่ชอบกินง่ายอยู่ง่ายเที่ยวง่ายสบายกระเป๋าวันนี้แนะนำเลยจ้า ร้านเฮียตีแกงสิบบาท ร้านนี้อยู่ติดถนนฝั่งซ้ายมือทางไปอำเภอท่ามะกาก่อนจะเลี้ยวเข้าวัดหุบกระทิง เดินเข้ามาในร้านเนี่ยโอ้โหถ้วยกับข้าวในเรียงสลอนเป็นแถวถ้วยละสิบบาทจ้ะบรรยากาศภายในร้านก็โล่งโปร่งสบาย เดินเข้ามาในร้านก็หยิบไปนั่งทานได้ไม่ต้องรอให้เสียเวลาดูซิต้มผัดแกงทอดสารพัดจะเอาเมนูไหนล่ะโอ้มีที่ปัดแมงวันด้วยอืมไข่พะโล้ก็น่ากินนั่นก็ต้มมะระอุ้ยผัดบวบใส่ไข่ด้วยนี่ก็จะมีเมนูอาหารไทยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดสารพัดหยิบไปเลยถ้วยละสิบบาททานไม่อิ่มก็มาหยิบไปเพิ่มได้เลยนะจ๊ะบุฟเฟ่จ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยป้ายเขาก็บอกแล้วว่าเป็นเฮียตีแกงสิบบาท ส่วนข้าวสวยเนี่ยตักไม่อั้นทานไม่อิ่มก็มาตักได้เลยตามอัธยาศัยถ้วยจานชามช้อนเนี่ยสะอาดสะอ้านมีไว้บริการแต่ต้องบริการตัวเองนะจ๊ะส่วนน้ำดื่มก็เช่นเดียวกันนี่มีป้ายบอกเนี่ยน้ำดื่มบริการตัวเองฟรี เครื่องปรุงรสก็มีให้พร้อม ร้านนี้จะเป็นขวัญใจนักเดินทาง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามาแล้วไม่ต้องเสียเวลานั่งรอจ้าหยิบหยิบหยิบมาวางบนโต๊ะแล้วก็ทาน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 ได้เลย อาหารก็หลากหลาย รสชาติก็เยี่ยมเนี่ยอย่างคุณพี่คนเนี้ยเขาติดใจน้ำพริกกะปิแหม ดูสิอวดนี่ลองชิมดูสิเป็นยังไง อืมรสชาติโอเคเลยว่างๆนะจ้าเฮียตีแกงสิบบาท ทางไปอำเภอท่ามะกาเนี่ยก่อนเข้าวัดหุบกระทิงไปเลย